สวัสดีครับ วันนี้ครับจะไปใช้ดีพาใหญ่ไปรอครับผมวันนี้จะไปผามออีแดง เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งครับผมทันด้านข้าง ไปกับ พร้อมครอบครัวใหญ่ครับผมวันนี้ มื่อนี้ว่าสิไป อ่าเดินทางไปผามออีแดงนี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากิโลประมาณร้อยหกสิบโลครับผมอยู่ จังหวัดศรีสะเกษครับผมติดชายแดน อยู่หม่องเขาพระวิหารครับผม ไปตอนนี้เขาหอดมาหาแล้วครับผมเดินทางจากพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดที่บ้านเกิดครับผมขี่มา ตอนนี้เราก็มาแวะปั๊ม เติมอุปกรณ์เติมน้ำมันเข้าเซเว่น ไปเดินทางโย อ่าถอยรถครับผมบายกันยาวๆร้อยหกสิบโล ก่อนไปครับผมมาแวะน้องก่อนครับผมน้องสอนอยู่โรงเรียนนี่ อยู่ในตัว เส้นรอบเมืองของศรีสะเกษครับผมน้องชาย มาเป็นครูอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวแวะน้องก่อนค่อยไปเที่ยวต่อ โอเคครับผมเราก็มาแวะน้องชายแล้วอยู่ในโรงเรียนเราก็จะเดินทางต่อครับอีกแล้วอีกร้อยเจ็ดโล ไปคุณ ครับผมเข้ากับว่าเขาเรียบร้อยแล้วครับเข้าเขตแล้วครับผม เข้าเขตมาแล้วนี่บัตร หลายคนครับวันนี้บัตรเต็มมือเลย ห้องน้ำก็มี ปุ่นพาอยู่ผุนผุนมุ่มผุน อ่ากินข้าวกันแล้วแล้วครับผมนั่งกินข้าวพักเหนื่อย เดี๋ยวเขากันย่างรอกันครับผม เดี๋ยวพาชมครับเดี๋ยวข้างๆก่อนไปเดิน มึงมานี่หมอก พี่น้องเอ้ย มีแต่หมอก เนี่ยเนี่ยมองเห็นเลย บางทัศนียภาพด้านหลังหมดเลยหมอกขาวคุณคุณหมดเลยนะ ขึ้นไปมึงนี่นี่ ที่มีทางยางครับนี่ฮะ อึ๊บ อันนี้มนุษย์เฮ็ดนะครับเด้อประมาณว่านี่ มนุษย์เฮ็ดไว้นี่ขึ้นมาสูงๆ ยอด สุดยอดโอ้ขาสั่นสูงหน่อย อันนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูจำลองจำลองเขาพระวิหารครับผม นี่มึงดาวดิล่ะ ถ่ายไว้ นี่นะครับ บุ้ยนี่ไหม ภาพทะเลหมอกมองได้ปะอ๋อนี่นี่มองนี่นี่ภาพภาพตรงนี้อยู่ นั่นครับเขาลงนั่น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  นี่ครับ นู่น ทะเลหมอก ดูสิ มุมเดียวเลย เนี่ย เจ้ามือนี่มันคือผู้เป็น มา มาผิดมือที่ไหนพวกนี้ครับ มานี่ครับผม เขาเห็ดจำลองเขาพระวิหาร แต่เดี๋ยวนี้เป็นของทางผุนละล่ะบ่แม่นของเฮาล่ะ ไปมึงกะ อืม จำลองเขาพระวิหารครับ นี่ครับที่ว่าเขาเจ้าจำลองไว้ ประตูแต่ละประตูนี่มันมันติดตรงกันเป๊ะเลยได้ครับว่า เนี่ยนะประตูน้อยๆนะครับผม ซองสิเพราะทะลุกันปุ๊บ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 ไปผุดเลย นี่ที่เป็นชั้นแรก ประตูทุกประตูนี่ ที่บ้องทะลุกันเลยเนี่ยเงี้ยเนี่ย จำลองได้เหมือนมาก เดี๋ยวผมจะพาไปซองมึงไกลๆเพราะว่ามันแนมเห็นอยู่จากอัน ผามออีแดง อันที่สอง นี่ตรงนี้ครับผม โอ้ย อากาศหายใจหน่อยเว้ยวินหัว คือบอสู เพี้ยนเพี้ยนมาจากไหนเพี้ยนเพี้ยน ไม่จำลอง โอเคไปเอาขึ้นไปกันเถอะคุณท่านคุณครับ พูนสูงผมไปย่างไป ทางขึ้นครับผมทางขึ้นไปตรงจุดชมวิวที่หนึ่ง ที่สามารถมองเห็นเขาพระวิหารได้นู่นนู่นครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไป แถวนี้ก็จะเป็นสุขา ข้างล่างก็มีสุขาครับผมข้างบนก็มีสุขา นี่เป็นมุมจิบกาแฟ ตรงนู้นข้างบนครับผม บอกแล้วครับผม อากาศวันนี้ร้อนมาก ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลี เฮียแตกเฮียแตนนะ นี่ จุดที่เราจะไปครับผม ขึ้นไปดู เยอะซะเหลือเกิน มาจุดแรกผาหม้ออีแดง ถึงป้ายแล้ว โอ้ เหียเตียกซะซะ มี ให้นั่งถ่ายรูปด้วย action แชร์ <laughs> ครับผม เดินขึ้นมาก็เจออีกจุดหนึ่งครับผมจุดถ่ายรูปเหมือนเดิม อันนี้เป็นป้ายหิน ผาหมออีแดงเหมือนเดิม นี่ครับประวัติมัน ผมจะบ้านนะครับเดี๋ยวที่ท้ายเห็นอ่านเอา ผมเมื่อย สูงขึ้น โอเคครับไปลุยต่อ โอ้มุมนี่กว้างนี่เลยวะ โอเคโอเค มุมนี้กว้างจริง หรือโอ้โห อืมนะครับผมชมกัน แผนกล้องช้าๆครับ โอ้มองกว้าง ไปไปต่อครับผมลง ลงบันได ขึ้นไปตรงนู้นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ที่สามารถมองเห็นเขาพระวิหารได้ ไป โอเคครับเห็น เห็นทุ่ง เห็นธงเขตชายแดนไทยนี่ตรงนี้สุดเขตแล้วนี่ ตรงนู้นครับจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง นี่ไฮไลท์ นี่ไฮไลท์ นี่นี่ ทางลง ภาพแกะสลัก นูนต่ำครับผม เดี๋ยวภาพไปมึง นี่ลงลงพันลงไปนี่ นี่ เสียวอ่ะบอกเลยว่าตรงนี้เสียว ไปขึ้นไปจุดนี้ดีกว่า นี่ของแท้จุดนี้อยู่นี่ มีลิงด้วย นี่ลิงป่า ลิงลิงภูเขา นั่นไงเขาพระวิหารเห็นไหม เห็นกันยัง นู้นลึกไปปลายคุณครับผม อันนี้สุดเขตเราเลยเด้อ นู่นธงธงชาติไทย ตัดไปนู่น นะครับตรงนั้นจะเป็นธงชาติ ของเราตัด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 ไปนี่ตัดไปนู่น ฝั่งนู้นจะเป็นของ ของเขมร คือหกเทระบานี่ มาเที่ยวนั้นไม่ได้หกปานนี้ตอนเป็นเป็นเป็นของไทยไหม เขาเขากำลังจะทำอ่ะ เดี๋ยวถ่ายกล้องโทรศัพท์ดีกว่ามันซูมได้ โอเคครับผมมาเปลี่ยนเป็นกล้องโทรศัพท์แล้ว เห็น เห็นเสาธงป่ะครับนะที่ว่าผมว่าว่านี่ เสาธงนี่เขตไทยอยู่นี่ครับผมนี่ เขตไทยอยู่ นี่ลงลงลงไปนี่ ก็สิตัดอยู่หันหรอครับผมนี่คิดว่าครับหมองหุ่นเขาเจ้าก็สิเฮ็ดทางขึ้นใหม่แต่ว่าเป็นของเขมรเขาโอ้ผมไกลๆผม จะซูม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  แต่ทำไมรกจังเลยอ่ะ ผมมาแถวนี้ยัง เนี่ยเห็นอยู่เด้นี่เขาเขาเขาพระวิหารที่อยู่นี่ครับ นี่แถวนี้ นี่ครับผมตรงนี้ แต่ตอนนี้มันรกแล้ว ซูมไม่เห็นเลยมือสั่น ต้นไม้ขึ้นเต็มเลย ครับผม มาเห็นทิวทัศน์เป็นเขาพระวิหารแล้วตอนนี้ ต้นไม้อายะอยู่ ตายตายตายเอ้ย หมดความสวยเลย โอเคครับ เราก็ได้เอา เราก็ได้เอาโทรศัพท์ถ่ายดูแล้วครับผมมัน หกอีหลี รกมากรกมาก ไม่ผ่านเลย ไป ไปดูไฮไลท์กัน ไปดูไฮไลท์กัน อุ้ย สั้นแถววะ ว้าว โอ้ขาสั้นเลยวะไปคอยลงนะครับเด้อผู้ใดมากกันไหน เขาให้ลงเขาให้ลงมาเนี่ยเขาให้ลงไม่เกินยี่สิบคนครับผม อีกทางลงทางลงอีกทางนึง ถ้าจะสลับมุมต่ำ โอเคเล็กมันคงดี ลงได้ ถ้าผู้ใดกลัวห้ามสูงนี่อย่าลงมานะครับเด้อ บอกเลย หน้าผาล้วนๆ ดูดู หน้าผาล้วนๆตอนนี้ยังไม่เห็นครับนู่นอยู่อยู่ตรงนู้นคนสมัยเก่าเขาปีนมาจากไหนวะงง นี่แต่หน้าผาขึ้นมาหน้าเลย โอ้ขาสั่น เนี่ยอ๋อมันมีขันอยู่นี่ ก็เลยให้คนพักได้ อ๋อนี่ไง มีที่จุดเดียว มองเดียวครับผมนี่ ขันเป็นสาม เปรียบเทียบไปมีสามองค์ อึ๊บ มีสามองค์ครับ นี่ จักปีแล้วล่ะ นี่บักกะดอกเห็นไหมอยู่หู บักกะดอกหนึ่งภาษาประมาณนี่วะ ตุ่มหู นะครับผม มีกี่รูปเลยมีแค่สามใช่ไหม โอเค ครับผม มีแค่สามครับ ซูมให้ใกล้ๆปึ๊บ โอเคครับป้าเฮาขึ้น ป้าเฮา ขึ้นดีกว่า ไม่ไหวอยู่นานไม่ไหวครับขาสั่น ชันมากดู ไหนบันไดขึ้นไป เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ผามออีแดงเรา น้องๆผมกำลังจะขึ้นมา แต่ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมกลับลงไปก่อน พาขึ้นข้างบนมา ใช่ ก็เหมือนกันนี่แหละ <laughs> ลูกสาวสาม ไหนมีอะไรให้กินบ้าง
น้ำอันนี้อยู่กับลูกเขียวสาม
เหนื่อยครับเหนื่อย ขาอ่อนเลยตอนนี้ขาสั่นเด็ดๆเลยเลย
บอกว่า
บ่
ไว
เป็นยังไงมามือนี่มวนบ่ มวนคือเมื่อย
ไอ้จุกทอง
จุกทอง
อันนี้คือแลน แลนคือ
ยังก่อนจุกทองแล่นไม่ไหวบ่
แลนคือ
แล่นขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยนี่ล่ะ
อะไร
อร่อย
อ้าว
ทำไมไม่ไปตามพี่เขาขึ้นไป
อืม
โอเคครับผม คลิปผามออีแดงเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมไปต่อไม่ไหวเหนื่อยมากครับผมบอกตรง ขึ้นเขาเหนื่อยมาก โอเคครับลากันเลยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า